สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปการจัดการเรียนการสอนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราเรียนในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง ของเล่นของใช้นะคะ วันนี้เป็นวันที่แปดกุมภาพันธ์นะคะ เราจะมาทำความรู้จักประเภทของของเล่นของใช้นะคะ ประเภทของเล่นของใช้ของเล่นนะคะ อันนี้คือประเภทแรกประเภทของของเล่นนะคะ ของเล่นเป็นของเล่นที่ให้เด็กได้ออกแรงนะคะ ประเภทกีฬา เช่น ลูกบอล จักรยาน สามล้อ อุปกรณ์ยิมนาสติก ประโยชน์ก็คือเสริมสร้างร่างกายและกล้ามเนื้อให้แข็งแรง แล้วก็อาจจะรวมถึงอุปกรณ์กีฬา เช่นไม้เบ็ด แบดมินตันนะคะสำหรับเด็ก ของเล่นนะคะ ต้องสร้างขึ้นและควบคุม การเล่น เองนะคะ เด็กๆสามารถต่อหรือประกอบให้เป็นรูปร่างได้ เช่นเลโก้ ไม้บล็อก จิ๊กซอว์ หรือโมดูลชุดหุ่นยนต์ ประโยชน์นะคะ ฝึกกล้ามเนื้อมือ แล้วก็ช่วยฝึกทักษะทางด้านคณิตศาสตร์ อย่างการก่อทรายหรือการต่อไม้บล็อก เด็กๆจะต้องคำนวณให้ฐานใหญ่ เพื่อที่ยอดด้านบนจะได้ไม่ล้มนะคะ ของเล่นที่เลียนแบบของจริง เช่น ชุดจำลอง อุปกรณ์ทำครัว ชุดเครื่องมือหมอ ชุดแต่งตัว ตุ๊กตาบาร์บี้ เป็นต้น ประโยชน์นะคะ ฝึกทักษะให้เด็กได้ใช้ของเหมือนจริง เพื่อเติมเต็มจินตนาการ เพื่อให้การเล่นบทบาทสมมุติของเด็กสมบูรณ์แบบขึ้นนะคะ ของเล่นส่งเสริมจินตนาการ ก็คือของเล่นประเภทสีน้ำ สีไม้ แป้งโด ดินน้ำมัน เครื่องดนตรี ประโยชน์นะคะ จะส่งเสริมจินตนาการของเด็กให้บังเกิดนะคะ ต่อไปนะคะ ของเล่นเพื่อการเรียนรู้ คือของเล่นเพื่อพัฒนาทักษะ เช่น นิทาน หรือเกม ประโยชน์ จะตอบสนองการเรียนรู้ที่ไม่หยุดยั้งของเด็กวัยคิดนะคะ คุณแม่ คุณพ่อนะคะ อาจจะต้องเล่นด้วยเพื่อให้ของเล่นนั้นสัมฤทธิ์ผล แล้วก็ไม่ควรเลือกของเล่นที่ยากเกินกว่าที่จะเข้าใจนะคะ อาจจะเริ่มต้นด้วยเกมเศรษฐีหรือเกมบันไดงูก็ได้นะคะ ประเภทของของใช้นะคะ เป็นของใช้มีสามประเภท เป็นของใช้ในบ้าน ของใช้ส่วนตัว แล้วก็ของใช้ส่วนรวมนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพที่เหมือนกันนะคะ แล้วเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมระบายสีรูปภาพและประเมินผลงานของตัวเองด้านล่าง พร้อมทั้งเขียนชื่อด้านบนด้วยนะคะ ต่อไปนะคะกิจกรรมการอ่านนะคะวันนี้นะคะเราจะมาทบทวนการอ่านหน้าที่ สี่สิบเก้า นะคะพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วมาทบทวนการอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ยออยออืออือนอนอยออือนอยืน ยออือนอยืนคำที่หนึ่งนะคะ ยออือนอยืนปออือนอปืนยออือดอยืดดออือมอดื่มไม่เอกดื่มปอแองอแกงจออือบอจืดแกงจืดกอรออางอกลางคออือนอคืนกลางคืนอ่านเป็นคำนะคะยออือนอยืนปออือนอปืนยออือดอยืดดออือมอดื่มไม่เอกดื่มแกงจืดกลางคืน ต่อไปนะคะกิจกรรมการอ่านนะคะวันนี้เรามาฝึกอ่านนะคะแล้วก็เขียนคำพื้นฐานคำแรกนะคะอยอูยูไม่เอกอยู่ชออุดอชุด นออุกอนกจมอูกอจมูก คอเอียวอเทียวไม่เอกเที่ยวพอเอือนอเพื่อนไม่เอกเพื่อนนออันนำไม่โทน้ำทออาลอตาลน้ำตาลมอแอวอแมว เสร็จแล้วนะคะอย่าลืมระบายสีรูปภาพให้สวยงามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ